ดูคลิปกันเลยว่าในสมัยก่อนเนี่ยพูดถึงพ่อนายกหรือเปล่า
<laughs> มี
มีใครกล้าพูดถึงพ่อนายกไหมแล้วในสภาวันนั้นเนี่ยเขาห้ามกันไหมเขาติงกันไหม
อืม
นะ
มีนะ
มีสิ
ไม่นานมานี้เองนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเตือนกันนะครับส่วนประธานวันนอนดูคลิปก่อนนะครับ
เตรียมคลิป ไม่ใช่เตรียมคลิปก่อนว่ามีป่ะ ทันไหม
ทันไหม
มีนะมา
มา
ยุทธพงศ์จรัสเสถียรครับสสเพื่อไทยอภิปรายนายกชื่อพลเอกประยุทธ์แล้วก็พาดพิงพูดหลายครั้งถึงชื่อและตำแหน่งของคุณพ่อของนายกพลเอกประยุทธ์ครับ
มาจากทรัพย์สิน และรายการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินด้วย ท่านประธานครับ ผมเนี่ยก็สงสัยครับ ว่าคุณประยุทธ์เนี่ยไปเอาเงินมาจากไหนมากมายครับ รับราชการนะครับ เป็นถึงทั้งชีวิตเป็นถึงผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็มีเงินอยู่แค่128ล้านแล้วไปเอาเงินมาจากไหน466ล้าน ท่านประธานครับ บิดาของคุณประยุทธ์เนี่ย คือพันเอกประภัสจันโอชาเนี่ย ได้ขายที่ดินครับ ได้ขายที่ดิน จำนวนนะครับ50ไร่3งานกับ8ตารางวา ที่ตั้งอยู่ที่แขวงบางบอนเขตบางบอนกรุงเทพมหานครให้กับบริษัทที่ชื่อ69 Property จำนวน600ล้านเมื่อวันที่9พฤษภาคม 2556 โดยแจ้งว่าผู้ซื้อนะครับ ก็คือบริษัท69 Property เนี่ย ซื้อไปเนี่ยเพื่อไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ท่านประธานครับ ในการซื้อขายเนี่ย มันก็จะเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งผู้ซื้อเนี่ยก็คือนายสราวุธเทียนสุวรรณ เป็นตัวแทนของบริษัท69 Property ฝั่งผู้ขายก็คือพันเอก ประภัสจันโอชาบิดาของนายประยุทธ์เนี่ยแหละ เป็น ผู้ขายนะครับ โดยบอกว่าผู้ซื้อเนี่ย เดินทางมาเองแสดงว่า วันนั้นเนี่ย นายสราวุธเนี่ยเป็นตัวแทนบริษัทฝั่งผู้ซื้อ แล้วก็ได้มอบแคชเชียร์เช็คนะครับ ของธนาคารธนชาติ เลขที่5600586จำนวนเงินนะครับ600ล้านบาทให้กับผู้ขาย ท่านประธานครับ ต่อมานะครับ ได้ทำสัญญาซื้อขาย ในวันทำสัญญาซื้อขายเนี่ย บิดาของคุณประยุทธ์เนี่ย ก็ได้มอบเงินจำนวน540ล้าน โดยมีความประสงค์นะครับ ให้ผู้รับซึ่งเป็นบุตรชายคนโต มีสิทธิ์อย่างสมบูรณ์ในการดูแลเงิน จำนวนนี้ให้เกิดประโยชน์ กับพี่น้องแทนพันเอกประภัสผู้เป็นบิดา ตามที่คุณประยุทธ์เนี่ยเห็นสมควรต่อไปมีหนังสือฉบับ นี่นะครับ ตามหนังสือฉบับนี้นะครับ ที่บิดาคุณประยุทธ์เนี่ยได้มอบเงินนะครับให้540 ล้าน แต่บอกว่ามอบให้กับพี่น้องคุณประยุทธ์นะครับ แล้วก็เป็นการมอบให้โดยเสน่หานะครับ แล้วท่านประธานครับ ถ้าเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเป็นวิญญูชนทั่วไปเนี่ย ก็ผมคงไม่เอาเรื่องนี้มาอภิปรายครับ เพราะว่าเป็นเรื่องปกติครับ ในการซื้อขายที่ดิน คนซื้อก็พอใจซื้อเนี่ยคนขาย เขาพอใจขายเนี่ยนะครับถ้าได้เงินเยอะเนี่ย นะครับ มันก็ดีเนี่ยครับมันก็เป็นเรื่องวิญญูชนคนทั่วไป แต่ ที่ผมเนี่ยนะครับ ต้องเอามาอภิปรายในสภาต้องมาเรียนกับท่านประธาน เรียนกับคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับ
ชัดนะฮะ ชัดนะฮะ
ชัดมีการพูดถึงคนนอก
คือท่านพลเอกประยุทธ์ก็อธิบายว่าที่ดินอะไรเป็นต่างเป็นยังไงใช่ไหมแล้วคุณพ่อซื้อก็ให้ก็ถูกไง
ครับ ก็ถูกแล้ว
แล้วทำไม
มี
แล้ว
ที่ก็ขาย
เขาดูแลกันเองกับเรื่องเงินนั้นน่ะในครอบครัวของเขาเนี่ย
มีที่ก็ขายแล้วก็ใครจะเป็นคนดูแลเงินก็เรื่องในครอบครัวแต่เอ่ยชื่อชัดเจนไงเป็นคนนอกไหมพันเอกประภัสจันทร์โอชา
นะครับ แล้วก็มีชื่อบริษัทมีชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่เป็นผู้ซื้อ
ครับ สราวุธเทียนสุวรรณ
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เป็นคนนอกไหมอ่ะ
ทำไมวันนั้นพลเอกประยุทธ์ถึงใจกว้างได้ ทำไมวันนั้นประธานชวนหลีกภัยซึ่งนั่งเป็นประธานถึงปล่อยให้มีการอภิปรายได้ล่ะ
แล้วทำไมวันนั้นไม่เห็นมีคนประท้วงยุทธพงศ์จรัสเสถียรให้ชุลมุนวุ่นวายเลย
ใช่
ก็ปล่อยให้เขาอภิปรายให้ได้เนื้อหาไป
ครับ
นี่ไง สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นสิ่งที่มันเคยมีมา
ครับ
แล้ววันนี้ทำไมจึงแตะต้องทักษิณชินวัตรไม่ได้
ครับ
ให้นึกถึงคำของเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะ มันไม่ใช่คนนอก
มันเป็นคนใน <laughs> ไม่ใช่มันไม่ใช่เหรอ
มันเป็นคนใน
มรึงไม่เหรอ
มึงอะไม่ใช่คนนอกมึงมันคนใน อุตส่าห์เรียกเป็นมันให้แล้วนะฮะคุณบุญยอดยังจำได้อีก
คำมันต้องชัด
จะได้ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับ